สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ้านสมหวังชาแนลโดยผม ครูสวัสดิ์สมหวังนะครับ หรือครูทัดเขาเอิ้นกันนี่แหละครับ โดยบรรยากาศนะครับบ่แม่นไปพาพ่อแม่พี่น้องไปรอหางัวคือเก่าโดยบรรยากาศที่พักผ่อนอยู่บ้าน มา บูรณะซ่อมแซมที่ทำการฟาร์มระดาฟาร์มนี่แหละครับ หรือที่ทำการของบ้านสมหวังชาแนลนี่แหละครับก็เลยถือโอกาส มาพบมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องโดยจะนำสาระ นะครับนารู้นาติดตามมาฝากพี่ตอนน้อง เกี่ยวกับการวิเคราะห์ราคางัวซึ่งหลายๆคนนะครับพากันวิเคราะห์ไว้ ต่างคนต่างวิเคราะห์นะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแหละครับนำเอาหลายๆคนที่เพิ่นวิเคราะห์ไว้มาประกอบพิจารณาในการตัดสินใจเลี้ยงงัวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมแล้วก็ ถือว่าได้ออกพบพ้อครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวครับเจ้าของฟาร์มหลายๆฟาร์มนะครับ ซึ่งได้โซชิเลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับราคางัวในอนาคตนะครับ ประกอบกับความรู้ที่เขาเรียนมาเรื่องเรื่องการจัดการฟาร์มเรื่องอ่าอ่าเขาเรียกว่าหลักการเศรษฐศาสตร์นะครับ เรื่องอ่าอุปสงค์อุปทานมาประกอบการวิเคราะห์ อ่าซึ่ง จะกล่าวถึงที่ผ่านมาก่อนนะครับ ราคางัวนี่เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวถือว่า ได้กำไรนะครับ ถือว่าขายได้ราคาดีก่อนที่มีโรคระบาดนะครับ ขายแม่สาวหน่อยนี่ตัวละแสนอัพนะครับ แสนกว่าสองแสนก็มีนะครับ อันนี้คือแม่สาวหน่อย ซึ่งบ่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นแหละครับ เจ็ดเดือนกับเจ็ดหมื่นบ่ต่ำกว่านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นราคางัวที่ดี ก็ดีใจนำเกษตรกรนะครับ ที่ผ่านมาแต่นั้นมันคือผ่านมาแล้ว หลังจากเกิดโรคระบาดของคน นะครับโรคโควิด สิบเก้า นี่ ระบาดรัฐบาลเพิ่งก็ห้ามเคลื่อนห้ามคนนะครับ ข้ามจังหวัดเดินทางข้ามจังหวัดโน่นนี่นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อค้านายฮ้อย เขาสิไปซื้องัวซื้อควายก็บ่ได้ไปแล้วครับ เกิดปัญหาว่าจะย่านนะครับย่านติดโรคติดภัยมานะครับ มาแล้วก็กักโตทำนองนี้ก็เลย เพิ่นบ่ค่อยออกพ่อค้าบ่ค่อยออก ในเมื่อพ่อค้าบ่ค่อยออก ราคางัวมันก็เป็นจังไดล่ะผู้ขายอยากขายผู้ซื้อบ่อยากซื้อบัดนี้ ราคางัวมันก็ต้อง drop ลง เป็นหยังผู้ขายถึงอยากขายเพราะว่าซื้อมาเลี้ยงไว้นาน นะครับก็อยากหาเงินมาหมุนเวียนในใส่จ่ายจัดการในฟาร์มในบ้านนะครับใส่ค่าใส่ซอยต่างๆนี่แหละเพราะฉะนั้นก็เลยอยากขาย ขายแม่นว่าซื้อมาแพง อ่าขายขาดทุนแน่ ก็ขายนี่นี่เฮ็ดให้ราคางัวตกต่ำ ยิ่งมา เกิดโรคระบาดของงัวนะครับ lumpy skin มาสมทบกับโรคคนอีก ยิ่งไปกันใหญ่แหละครับบัดนี้ ลางคอกก็เสียหายเกิดความสูญเสียลางคอกก็ดีแน่เป็นหลักรักษาทัน บ่เกิดความสูญเสียนี่ก็ดีไปนี่โรค lumpy skin เนี่ยเฮ็ดให้ราคาราคางัวนี่ตกลงไปอีกครับเพราะว่าหยังเพราะว่าผู้ซื้อเขาบ่กล้าซื้อนะครับซื้อไปก็เกรงว่ามันจะติดโรคนี่แหละครับ โดยเฉพาะ งัวที่มีท้อง นะครับงัวที่มีท้องเป็นแล้ว ถ้าฉีดยานะครับฉีดยาแก้ ก็ เป็นผลเฮ็ดให้แท้งลูกหลายโตนะครับที่ผมเห็นเห็นมาหลายโตที่แท้งลูกเพราะว่าเกิดจากการรักษาโรค lumpy skin นี่แหละเพราะฉะนั้น อ่างัวนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ราคานี่ drop ลง เพราะว่าคนบ่อยากซื้อบ่กล้าซื้อแล้วครับ ประกอบกับรัฐบาลเพิ่นบ่ให้เคลื่อนย้ายสัตว์เลยในช่วงที่โรค lumpy skin แพร่ระบาดเพราะว่าเป็นการป้องกันบ่ให้มันแพร่ไปหลายเพิ่นก็เลยห้ามห้ามขนย้ายสัตว์นี่แหละเป็นสาเหตุหลักเลยเฮ็ดให้งัวนะครับควาย นะครับตกต่ำ นะครับถึงแม้ว่าจะบ่ตกต่ำจนขั้นที่ว่า ขาดทุนหลายแต่ว่าก็ตกลงมาจากก่อนหน้านี้หลายเติบนะครับยกตัวอย่างว่าถ้า เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นี่ก็ลงมาอยู่ สามหมื่น สี่หมื่น เลยนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เป็นช่วงขาลงของราคางัวหลายคนเพิ่นว่ามันก็อยู่คือเก่าละผู้ซื้อมาแพงก็บ่อยากขายละนะครับบ่อยากขายขาดทุนแต่เฮ็ดจังได๋ได้นะครับ บางคอกบางฟาร์มเพิ่นก็ต้องการเอาเงินไปหมุนเวียนในการใส่จ่ายในการจัดการฟาร์มนะครับจำเป็นก็ต้องขายขาดทุนบ้างนี่แหละครับเฮ็ดให้ราคางัวตกลง หลังจากนี้บัดนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าหลังจากนี้ไปอนาคต ราคางัวจะเป็นจังได ซึ่งผมนี่ ได้ไปพบพ้อพูดจาโซชิเลนะครับตามที่ผมว่าแล้ว ก็ได้มาวิเคราะห์ด้วยตนเองนะครับวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ว่าราคางัวนี่ ต่อไปมันสิเป็นจังได ผมคาดว่าวิเคราะห์เลยว่าขยับขึ้นอยู่ ราคางัวขยับขึ้นแต่ให้เท่าครับ ก่อนหน้านี้มันคือสิยากอยู่ ตัวละแสนอัพนะครับหรือตัวละสองแสนสามแสนที่เพิ่นเคยซื้อกันนี่ผมว่ามันก็จะเป็นไปได้ยาก โดยสาเหตุว่าพ่อค้า ก็ต้องรอ รอฟังรอเบิงเหตุการณ์สถานการณ์ นะครับในช่วงนี้ เพิ่นก็บ่กล้าซื้อผู้สิซื้อมาเลี้ยง ก็บ่ทันกล้าซื้อเพราะว่าซื้อมาเลี้ยงแน่นอนล่ะการซื้องัวมันก็ต้องซื้อมาแลกเปลี่ยน อ่าซื้อมาขายไป เพราะฉะนั้นถ้าซื้อมาแล้วขายบ่ได้ ก็บ่อยากซื้อเห็นบ่ผู้ซื้อบ่อยากซื้อนะครับเฮ็ดให้ราคางัวนี่ก็ต้องตกลงแน่นอนล่ะครับ ตกลงแน่นอน อ่าหลังจากนี้ไปเพิ่นเปิดประเทศการไปมาสะดวก การเคลื่อนย้ายสัตว์เพิ่นก็เปิดแล้วหลังจากนี้ไปนะครับ ผมว่าผมคิดว่านี่ คน ซื้อคนขายก็สิคึกคักขึ้นบ้างแต่ก็บ่ทันถึงว่า อ่าถึงระดับเหมือนก่อนหน้านี้แน่นอนครับผมเชื่อเชื่อว่าจะบ่ถึงขนาดว่า อ่ากระฉูดเลยราคาบ่เป็นไปบ่ได้จะถึงเก่านี่ เพราะฉะนั้นเกษตรกรควรระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังในการซื้องัวแล้วก็ในการ ซื้อขาย ควรควรจะวิเคราะห์ดีๆ นะครับเพื่อผลประโยชน์นะครับเพื่อผลกำไร เพราะว่าการเลี้ยงก็ต้องการกำไรแหละครับแต่ว่าก็เฮาก็ต้องวิเคราะห์ สอบถามจากผู้รู้ ฟังสถานการณ์ นะครับบ้านเมืองสถานการณ์ของงัวราคางัว ให้ดีนะครับก่อนตัดสินใจต่างๆ ครับ จากบทวิเคราะห์ของผมนี่ ผมยืนยันว่าราคางัวจะขยับขึ้นบ้างแต่บ่หวือหวาคือเก่าให้ท่อเก่านั่นเป็นไปได้ยาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับบ่แม่นว่ามันสิเป็นไปคือผมเว้า นะครับต่างคนต่างวิเคราะห์ต่างคนต่าง โสจิเลพูดจากันมันก็เป็นไปได้เบิด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับเกษตรกรแหละครับว่าจะนำเอาผลการวิเคราะห์ของผู้นั้นผู้นี้มาประกอบกันประกอบกับตัวเองนี่ตัดสินใจของตัวเองว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรในการซื้องัวในมาเลี้ยงจะซื้อแพง หรือจะซื้อถูกซื้อมาแล้วจะเฮ็ดจังใด นะครับมันจึงจะคุ้มทุน นะครับจะมีกำไรพอได้หมุนเวียนเงินในการจัดการฟาร์มนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอฝากขอคิด ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวว่าการจะตัดสินใจหยังกะให้ นำข้อมูล จากผู้มีประสบการณ์มาประกอบการตัดสินใจ จะส่งผลให้เฮานี่พัฒนาฟาร์มของเฮาไปได้ดีและก็ประสบผลสำเร็จในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะวิเคราะห์ เพียงเท่านี้นะครับว่าราคางัวมันจะเป็นไปทางทิศใดนะครับครับคลิปหน้านี่ผมจะพาพี่พาน้องไป เบิ่งสูตรการเลี้ยงงัวเฮ็ดจั่งใดงัวจึงอ้วน เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงแบบชาวบ้านแต่อ้วนนี่ผมได้สูตรมาผมจะมา เผยแพร่พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวผู้สนใจได้รับทราบในโอกาสต่อไปครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากบ้านสมหวังชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับครับสวัสดีครับ